สีขอบถนนหรือสีขอบฟุตบาทบ่งบอกอะไรเรา หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับผม
สีฟุตบาทบอกอะไรเราบ้าง สีขาวสีดำ แถบสีขาวสลับกับสีดำ สามารถจอดรถได้ แต่ต้องจอดชิดขอบทาง เพราะหากจอดไม่ชิดขอบทางหรือจอดซ้อนคัน อาจถูกจับหรือเสียค่าปรับได้ แถบฟุตบาทสีขาวสลับกับสีดำ พบได้ก่อนถึงวงเวียนกลับรถ หรือช่วงก่อนขึ้นสะพาน แถบฟุตบาทสีขาวสีเหลือง แถบสีขาวสลับกับสีเหลือง คือห้ามจอดรถ ทำได้เพียงหยุดรับส่งเพียงชั่วคราวเท่านั้น ส่วนใหญ่มักพบเห็นตามป้ายรถเมล์ แถบฟุตบาทสีขาวสลับกับสีแดง แถบสีขาวสลับกับสีแดงหมายถึงห้ามจอดรถ ห้ามหยุดรับส่งรถทุกชนิดโดยเด็ดขาด ส่วนใหญ่เส้นสีขาวสลับกับสีแดง มักอยู่บริเวณทางแยก หรือบริเวณที่เสี่ยงอันตรายต่อการจอดหรือหยุดรถ
ทุกคนก็ได้รู้แล้วนะครับ ว่าแต่ละสีขอบฟุตบาทต่างกันยังไง แล้วถ้าเกิดว่าเราฝ่าฝืนไปจอดนะครับ จนโดนใบสั่ง โทษจะโดนปรับแค่ไหน ติดตามคลิปหน้านะครับ